แกอารมณ์มิ่งขลาบาดาดีนี้ก็တော့ผีติဖြစ်เสียเนเลยเว้ยဖြစ်ไปได้บาแล้วสร้อဖြื่อยๆยัวมาสู้รู้ຊິงเย็นท่านบ่เนาะเอ่อตะยัวซาไอ้โหลจาเฮ้งงานี่ไต่เดอลูดิหลุดเดบ่เนาะโกลูดาเลียวหมิญพี่รอดาနိုင်ငံจ้าနေပြီးတော့ပေါ့เนาะတသိနှစ်ယောက်ကနေပြီးတော့အန်လှူခြင်းတယ်ပြောလို့ပေါ့เนาะဒီနေ့၄စိတ်มาตั้วจุออกมาပဲဖြစ်ပါတယ်ลามาลามาลาอะတော့ไลฟ์จี้ไปจะบ่รู้ပြောขึ้นมาတယ်ပြီးတော့ตะธีเนี่ยแหละ เป็ดทะเลนี่ขึ้นไม่เลยป่ะเนาะกูก็อ่ะไลค์เก็บบ่าวเลยเป็ดขึ้นมาเลยตาลไลค์บ่าวมั้ยมออ่ะซาวาดีกาครับผมนะเดี๋ยวฉวยไลค์ดาเอ๊ะฉวยไลค์ดาเอ๊ะกูอ่ะก็เดิมว่ามีโกซีโอโหแล้วป่ะพี่ มาเราช่วยช่วยเสียเลยเนาะโอ้ยข้าวโพนะคะเอ้ยวัดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีะคะรู้สึกแบบสดใสอะไระ แน่นซันนี่แหละอ๋อพรัชพี่แต่ว่าတွေ့ရမှာဆိုတော့มิงคลามา9ชุดใหญ่เลยนี่เนี่ยยောက်ลาไปจิเอาอํามานะนี่ตัวเรานี่ยัวทีโหไลฟ์บีอลุเลิกฉันน่ะอะกูก็2เซ้งแน่ดิไอ้เนี่ย ళి ปีดออกมาဖြစ်ပါတယ်อะกูก็ไอ้ไอ้เนี่ยจောက်มั้ยไอ้ทอดฉามมั้ยเอ๊ะฉะထားแล้วอ๋อจะไปกินกับข้าวบ้านของเข้าเออเข้าแก่เลสโกเลสโกเอเลสโกဆိုတော့กินมาล่ะတဲ့ ปนี่ะอออไอ้ตู้กาลปนี่วะฮะล่ะเอออมิมิคอบบุณนะคะมิมิขอบบุณนะคะขอบคุณนะค้าเี่บมค่าุนไัอไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะคอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บนาจุ๊บจุ๊ กูอ่ะยောက်ไปมีโกซีโอเลยลาเลสโกเลสโกปึ๊บยาไปก็ก้าลาบิอ๋อนี่อันนี้มันก็อันนี้ตัดๆๆๆลาก้าลาบิตัดตัวอย่างเลสโกอ่ะคนเตะไกลไล่ขึ้นมั้ยเอ๊ะๆเอาไปๆเอาไกลไล่ขึ้นอะกูซีโอเนี่ยโหว่ามิมี่รู้ว่าจ้ะดีก้าหมดเตะไล่อ๋อมิมี่อ่ะมิมี่อ่ะโหโหตัวกายอ่ะบิอ๋อตัวกายอ่ะก้าป่าอ่ะอ๋อเอ๊ะไม่น้องไม่เจ็บละค่ะ อันนี้เงินฝากทำบุญให้กับหมู่บ้านนะครับโอ้ดาลิเตหโฮเตียมาลิมุนคาจ้บุตโตะอะลูเมตดีเลยจ้านี่ให้เว้ยอที่ชาลิลูบไเมะอะคุระยาวตะเนี่ยเราผิดฐาอเดี๋ยวเขาจะทำบุญให้แบบเป็นอย่างนี้นะคะเพราะตอนเนี้ยให้คนมาซามหมู่บ้านเพื่อมากินข้าวดีเลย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 อืมอืมอันเดอรมิวอันะีจสิเจสติเบเด ตลโหลวัีมาเลยอนย้อนรูิยีที่เยดมาเพียวอะไรมโอยยออู่เปลี่ยนเปลี่อะไอย่าค่ะปค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะสยัวอมด้วยเออยค่ะค่ะมาโอ้ยยีวอมเออวอ้ไอูกิวเต้หัเต้ตนแล้สองบ่ทดีแล้วอเอยต้ตอยู่งอดี๋อนไียอ เจ้ฝากไปให้ด้วยนะอ๋อฝากคนที่หมู่บ้านเทยวเลยวาย้าไม่เลยมีกดีละเ่ามีกูดีเอ้ากลองอเต้ตัวไปอู้เไม่ได้ขายนะอันนี้ให้เอาไปกินน่าาต้องหนักอเที่ยวไปลายาวหนออเต้อเต้แล้ว่างีดะแล้วต่างวีดะตาดาโดตาโดตาสีจอ๋อตาสีจ้าตัวมัชะ much has coffee ไม oh, oh. yeah. ่ใจหลูซ yeah, uh, yeah, hey. nah ึ่งตัวละแพทย์สิงห์หลูบังแซ5 5อ๋อเนี่ยอะไรเหมือนเลยเอ๊ะอึนพ hey. ี่เนี่ยวีโร่ตีไล่เลยนี่ๆนี่มาตากาแฟไปลูกยะล่ะบ่เอ๊ะอเมริก้าตาตีหาเนี่ยอเมริก้าตายาบาตาอเมริก้าอเมริก้าตัวกาแฟอ่ะลูจี้ส่วนวินเชอตอ่ะเนี่ยนี่กาแฟเล่ตาลูชินตัวกูไม่เ छ อตองหวนตัวเลยบ้าไฟท์บ้าไปอ่ะไม่ตียืนเลยลงทาไปอ่ะลูจี้ตัวยังไกเตะโหเดี๋ยววีโร่ทะตาหลอกก็ได้ตาเล่นมีอยู่ตัวตาเล่นกาแฟแฮ่ตาเล่นกาแฟเนี่ยนี่โหนี่ตาเตะตัวตาเตะตัว เออจิวโลมาจิวโลมาเขาบอกว่าจะน่าแล้วเออจะสวยแล้วค่ะอะแล้วก็ไฟฟ้าต้าไฟฟ้าครับไฟฟ้าคือว่าโอ้วานชุบตาบายวานชุบน่ะปายอ่ะพออะแล้วก็คืออะคือค่อยๆๆทั่วๆเลยโอ้แต่ก็ตีแต่ได้เหมือนมันมันอึ๊ยส่วนรู้ชิ้นด่าเนี่ยไอ้ชิ้นตะคอยตะคอยเต้าส่วนรู้ชิ้นวูแมนดิเอ้ยพี่เหรอตะไลตาเดตัว แตสชิอันนี้อันนี้เนแมาตัวสุรดตาวิตามินซีก็ขันอะไรเก้าเนี่ยอาดดจี๋โยาเล็กาตาแดดาจีเลยค่ะตาเยี่ยมไม่ยากมาเยอะเกินไปไม่รู้จะให้อะไนแล้วตี่ยเนี่ยว่งเราดาวคงได้ลุยอะไรใหหมดเลยวันนี้ตาเต้ตัวไปกอนเราขอบคุณค่ะขอบคุณค่าขอบคุณค้ะขอบคุณีิมยัดีมาเราให้ของขวัญแล้วเขาจะเลี้ยงข้าวเราไหมแล้วสั่งอไรอเตแล้วสัง ได้แล้วสั่งเป็นตัววี่งตัวทมิสิวา่ยผัดชิมานช่ยใส่จับะพุงเนี่ยทำเอเลยเฉยจียเหมยเฉยจีมเหมยจะเลี้ยงข้าจะบพี่ใส่เหลเหมค่ะสุที่ใส่เหลเหมยโอเคไปพเตรียมกับข้าก่อนโอเคไม่ท้าแต่เหล้านี้อะไร่อยนี่กินได้ใช่ไหมเนี่ยอินไม้ไม่กินได้ค่ะอร่อยไหมอันนี้ใครทำอันนี้ปล่าหมึกซื้อมาปล่าหมึกปล่าหมึกเป่หมึกปหมึกปลาหมึกเปลหมึกขนมปังอร่อยเอร่อยเบป่าหมึกอรหรอขา ஆ <laughs> <laughs> ขาหายหายฟ้เด้อูอันนีูุ้นรสุเพียตาเลยอะหล่ะย่งยายจะมาเลยรู้ทชาลรูปีว่าไหมรูปีอะไรบ้าขอบคุณค่ะขอบคุณพ่รยินดีโอ้กหรูลีเดี๋ยมีพี่รมาลูปีจมาลุงยูรีลูปีเดี๋ยวอะไรที่สุ่ยามาเลยคือขอบคุณที่พี่เก๋เห็นคลิปน้องแล้วก็อยากทำบุญบริจาคให้คนมาค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะยินดีค่ะเนาะขอบคุณรัชนะเนาะทำไ่เราได้ทำบุญด้เหมือนกันอมไ่เลยชัว ขอตัวจิน่ะจวมาแลวกูอ่เลยหลมอยู่ที่วารองบพว่าถ้าว่าไายาลูว่าหลุตะที่เอากระามาลอะไรจ้าลุที่ชาลีไอ้โมิงาิวมาลูต้องมาลูลุงมาลู่ว่ารกอางรู้ว่าโมฮิงาจุยมาส้มืาเป็นเนตะทินหรืสาเ็นส้หมือนานจาระคือจริงๆอ่ะน้องอยากให้พี่กิกับพี่ดูไปที่หมู่บ้านด้วยไปประกาศไว้แล้วว่าจะมีแบบคนไทยสวยๆหล่อๆมาทำบุญอย่างเงี้ยเตียคนที่หมู่บ้านอ่ะไม่สนใจเขามาทำบุญแต่อยากเห็นพี่เก่างกับก ลลหน้าเละเลยหแบบย่อต่านลุ้มเขาบอกว่าเขาฟังไทยรู้เรื่องทุกอย่างแค่พูดไปออกแค่นั้นเองโอเคโอเคเก่งมากถ้าไมาไม่ถ้าไมไม่ม่ถ้าไม่ถาไมไม่ถ้้ไม่ถ่ถ้า่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้า่ถ้าไม่ถ้่ถ้าไม่ถ้าไม่่ถ้าไม่ถ้าไ้ม่ถ้าไม้าไม่ถ้าไม่่าไม่ถ้าไม่ถ่ามาไม้าไ้ม่ถ้ไม่่าไม้า ချက်စရာလေသူတို့ကလေအလူတို့ဓာမျိုးလေးဝေ့ပြီးတော့မှအလူကိုဧကန်ကျင်နာဧကန်ကျင်နာလမ်းအခြေအနေကြောင့်မလို့အဲ့လားသူတို့ကဒီမှာပဲအလူငွေကိုတစ်ခါလေးပေးလိုက်ရအောင်အဲ့လိုဖြစ်သွား